ความโชคดีนี่มันหล่นไม่ไกลต้นจริงทุกคน เมื่อวานนะคือพี่ได้เจ้าเฟรนช์ฟรายมาใช่ไหมวันนี้พี่ได้เจ้า dragonfly มาทุกคน <laughs> คือในระหว่างที่แบบ Grow a Garden นะมีการอัปเดตเข้าใหม่ พี่ได้ลองเข้ามาเปิดไอ้ไข่ bug egg โดนทั้งหมด2รหัสเลยรหัสรองแล้วก็รหัสหลักรหัสรองพี่ได้ไอ้เจ้า dragonfly มาเฉยเลย อยู่ไหนวะ นี่ทุกคน ตอนนี้เลเวล27โอ้โหทิ้งไว้ทั้งคืนทำไมเลเวลน้อยจังวะ ทุกๆ4นาทีจะ random fruit หนึ่งผลใช่ไหมให้ติดเป็นโก โอ้โห ดีมากเลย จริงๆ พี่เห็นหนึ่งตัวนะที่มหาลัย พี่อยากจะเอามาจากคอมนั้นมากเลย <laughs> เดี๋ยวมันจะกลายเป็นโจรแทนพี่ก็เลยไม่เอาแล้วกันแต่ว่า แปลกใจเนาะคือทำไมคนสมัยนี้คือเขาปล่อยรหัสเอาไว้ในคอมสาธารณะเยอะจังเลย แล้วก็ในสองอีเวนต์ใหม่ทุกคนก็คือให้เราทำการ ยังไงดีทำให้ไอ้ต้นถั่วเนี่ยคือมันเจริญเติบโตให้ถึง 900 ใช่ไหมให้เรายัดพวกผลไม้หรือว่าอย่างเช่นนี้คือให้เรายัดพวกไอ้ดอก flower หรือว่าดอกไม้เข้าไปเพื่อทำให้ต้นถั่วมันโตแต่ว่าในสวนพี่ตอนนี้คือพี่ก็renovate ไปค่อนข้างเยอะแหละดอกไม้เหรอแล้วดอกไม้ไม่มีทำไงอ่ะดอกไม้ไปตรงนะดอกไม้มันอยู่ในตระกูลพวก orange ไหม orange flower ป่ะแป๊บหนึ่งนะมันพอจะมีไหม <laughs> ไม่ได้ซื้อไว้เลยอ่ะอันนี้ก็น่าใช่ ดอกไม้ดอกไม้เดี๋ยวนะมันชื่ออะไรนะ orange มีอยู่ประมาณ 28 ดอกทุกคน น่าจะได้ประมาณสัก40 point ไหมถ้าพี่เดาไม่ผิดนะอ่ะไปหนึ่งปลูกก่อนเอาเอ้ยอย่าบังดิหุ้ยยิ่งตัวใหญ่ๆยิ่งน่ารำคาญนะพวกเนี้ยอ่ะโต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 แล้วก็เดี๋ยวพี่รดน้ำสักนิดหนึ่งรดน้ำโตเร็วๆอ่ะเก็บมา จริงๆเมื่อคืนพี่ก็หาวิธีการเล่นอยู่ทุกคนแต่ว่าพี่ก็เลยเหลือกตาไปมองว่ามันต้องใช้ผลไม้ตามที่มันแบบต้องการนะเสียเวลาไป1ชั่วโมงเลย หาวิธีปลูกก็ไม่เจอ พี่ก็เลยปลูกต้นถั่วเนี่ยสองต้น เอาไปครับ ดอกไม้ เอาไม่ใช่เหรอ หรือมันต้องเป็นดอกไม้จริงๆใช่ไหมบรรลัยละดอก flower พี่พอจะมีไหมเนาะ flower ถ้ามันเป็นพวกดอกทานตะวันน่าจะได้อยู่แต่ว่าพี่ไม่มีไงแป๊บหนึ่งนะ พี่ขออนุญาตหาก่อนมูนุกะได้ปะอันนี้ไม่แน่ใจแฮะ ต้นมูนุกะไม่นี่ไง rose ใช่ปะ rose seed นี่ไง rose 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 อ่ะ วางไป ดีนะมีของเก่า เอาวางเพิ่มมาครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่รดน้ำสักนิดนึงเอามา เฮ้ยโอ้โหต้นอย่างใหญ่ไว้เบิ่มเฮ้ยแค่นี้อันเดียวมันก็น่าจะ คุ้มแล้วมั้งเนี่ยเป็นนะพี่ขอย้ายสแปรบหนึ่งไอเซนล็อกนี่มันถือว่าเป็นดอกปะวะ เดี๋ยวเป็นนะพี่ลองปลูกก่อนโอ้สามต้นอ่ะมันน่าจะเก็บได้รอบเดียวใช่ปะทำไมมันโตช้าจังเลยอ่ะเดี๋ยวปักสปริงเกอร์หน่อย โอ้โห ไอ้ตัวใหญ่ๆนี่มันเป็นอะไรวะทำไมเวลาพี่ยืนอยู่ตรงไหนมันชอบเดินตามมาตรงนั้นทุกทีเลยมันน่ารำคาญนะเว้ยอันหนึ่งแหละมันถือว่าเป็นดอกปะวะมันเป็นหินนะ <laughs> ไอ้ดอกกุหลาบมันน่าจะเป็นดอกแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวรอมันโต แต่ส่วนเซนล็อกนี่พี่ไม่แน่ใจว่ะอ่ะเซนล็อกแป๊บนึงนะขอลองก่อนได้ไหมได้หรือเปล่า มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ดอกสักหน่อยเอามาแล้วดอกกุหลาบอะ เมื่อไหร่จะโตยังไม่เห็นหน่อสักหน่อยแล้วตอนเนี้ยโตช้าจังวะโอ้ยกว่าจะโตเก็บมาสิ ดอกกุหลาบดูดิว่าใช้ได้ไหม ฟึบ ได้อู้2 point เหรอ โอเคถือว่าดีประมาณนี้ทุกคนจริงๆมันมีอย่างอื่นด้วยนะอย่างเช่นพวกวอลลี่พวกเบอร์รี่อะไรพวกเนี้ยพี่ก็เลยแบบว่าปลูกพวกไอ้ต้นไม้ไอ้เนี่ยไว้เดี๋ยวทุกคนเนี่ยต้นนี้เบอร์รี่1แล้วก็มันจะมีพวกต้นไม้วอลลี่ที่ได้จาก seed pack ที่อยู่บนข้างบนนะทุกคน มันเหมือนเป็นเกาะลอยฟ้ามั้งเนี่ย ต้นเนี้ยเราสามารถเอาต้นจากไอ้แพ็คเนี่ยไปแบบไปส่งได้ไงถ้าจำไม่ผิด มันน่าชื่อว่าวอลลี่มั้งมันเหมือนเป็นต้นไม้ยืนต้นอะแต่ที่พี่แปลมานะลืมเหมือนกันแล้วก็จะมีพวก fruit ด้วยมั้ง fruit นี่คือง่ายทุกคนใช้ไหนก็ได้ดีจัดแต่ว่าขอให้ไอ้ rose นี่มันโตเร็วๆหน่อยดิโตช้าจังเลยแป๊บนึงนะเอา trowel ย้ายก่อนไม่ทันกินข้าวแล้วมั้งเนี่ยหิวข้าวนะเฮ้ยทำไมไอ้สัตว์เลี้ยงพวกนี้มันน่ารำคาญจังวะเอาวางไปครับดอกกุหลาบเดี๋ยวพี่ทำการ renovate สวนใหม่แล้วให้มันแบบดูสวยๆหน่อยส่วนอีกสวนนึงคือพี่จะไปปลูกแบบไอ้นี่ไงพวกทำคลิปโตยังเนี่ยดอกกุหลาบฮัลโหลโตช้ายังไงเดี๋ยวพี่ปัก godly เข้าไปเลยแล้วกัน พี่ลืมบอกไปแล้วว่าตอนที่ต้นถั่วมันโตเนี่ยคือมันมีโอกาสได้สปริงเกอร์ที่มันเป็น master ทุกคนเหมือนเมื่อคืนพี่จะเก็บได้ประมาณเพิ่มอีกประมาณ2อันมั้งเนี่ยได้เพิ่มอีก2อันโคตรดีเลยอ่ะเก็บมาครับมีแค่นี้ที่โตไม่มันน้อยจังวะฮัลโหลโตเร็วๆหน่อยอ่ะอันนี้โตแล้วอ่ะโตอ่ะโตก็เก็บโอเคเรียบร้อยโอ้โห24 <laughs> เฮ้ยโคตรน้อยทุกคนพี่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปเซิร์ฟรวมดีกว่ามันน่าจะช่วยกันทำได้อะเดี๋ยวนึงนะ เข้าเซิร์ฟรวมดีกว่าสำหรับใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีการฟาร์มแบบ AFK เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนะมีระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย24ชั่วโมงแล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะทุกคนจะได้ส่วนลด20 บาทต่อครั้งและสำหรับใครที่เพิ่งใช้ครั้งแรกนะให้ทุกคนกดไปที่ UVP จะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี4ชั่วโมงทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอาว่ะเข้ามาในเซิร์ฟรวมแต่ว่า ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องปลูกต้นไม้เอง ตอนนี้คือพี่ทำได้ประมาณ54ทุกคนเดี๋ยวไปหนึ่งขึ้นไปก่อนเราต้องขึ้นไปรับ reward นี่อันนี้ทุกคนนี่ โอเคหนึ่งมันมีโอกาสได้ไอ้นั่นด้วย master sprinkler อะหรือว่าเขา nerf วะแป๊บหนึ่งอันนี้อันหนึ่ง โอ้โห อะไรวะมันคือถังอะไรวะเนี่ยคืออะไรถังยูดเหรอเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันอ่ะเก็บมาโอ้ godly spring ขอ master ได้ไหมเพื่อนอ่ะอันนี้หนึ่งอ่ะ เกือบตกอ่ะอันนี้หนึ่งอันฟึบโอ้ย seed pack โอเคอ่ะถึงยอดแล้วเราก็ ตกตกอ๋อตกตกโอ้ย อ่ะแล้วก็ข้างบนก็จะมีร้านค้าเราซื้อทุกคนขออนุญาตซื้อหน่อยมีไข่ไหมอ่ะมีไข่มาขายปะโอ้โหไม่มีมีแต่ seed pack แล้วก็ผล ซื้อผลนะมีอะไรอีกปะอันนี้หนึ่งอันนี้พี่ยังไม่ได้ปลดล็อกเลยอะ restock ดิซื้อมา restock สักรอบหนึ่งซื้อมาอีกขอไข่หน่อยได้ไหม <laughs> จะได้ไข่อ่ะกล่องขีบ12 ล้านเอาซื้อมาดิขอไข่หน่อยมีไข่ไหม อย่าได้ไข่อ่ะไม่มีแต่ seed pack ปะ กล่องขีบอันนี้คืออะไรคือต้นเหรอไข่อ่ะพี่ ผมขอไข่100 ล้านแล้วนะ <laughs> ปาไป100 ล้านแล้วนะอันนี้ซื้อมาก่อนอันนี้คืออะไรอ่ะน่าจะทำให้พืชติดเป็น silver มั้งทุกคนอาจจะทำให้พืชที่มันเป็นยังไงดีทำให้พืชเป็นสีขาวแหละอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือ mutate หรือเปล่านะเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันอ่ะมีไหมเนี่ยแต่ไม่มีแต่ seed pack เฮ้ยโอ้โห1 billion แล้วนะเฮ้ยยังไม่ออกมาอีก หมดตัวแล้ว <laughs> โอ้โห3 billion นี่คือพี่หมดตัวจริงๆเนี่ย เอาไว้ก่อนแล้วกันคือเราไม่มีเงินด้วยพอละพอละตอนนี้พี่ tier เท่าไหร่แล้วอะเหลือ2 tier จะเต็มโอเคเอาไว้ก่อนโอ้โหผล Bone Blossom มันช่างน่ากดซื้อจริงๆมี Robux ไหมเนี่ยไม่มีซะด้วยและแม่โอ้โหแล้วแม่งโคตรใหญ่ทำได้ไงวะโอ้ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ seed pack มาแป๊บนึงอยู่นะอันนี้คือ silver คือมันสามารถทำให้ผลไม้ของเราติดเป็นmutate silver หรือเปล่าแป๊บหนึ่งพี่ขอลองดู ฟึบอ๋อทำให้ต้นเป็น silver อ๋อ โอเคเคลียร์แป๊บหนึ่ง seed pack พี่ได้มาทั้งหมด21อันทุกคน ลองเปิดดูแล้วกันเปิดมาเอ๊ะเหมือนเมื่อคืนพี่เปิดอยู่นะถ้าจะไม่ผิดขออุ๊ยอะไรเนี่ยโพไซดอน13แพ็คมันดูน้อยเกินไปไหมพี่ว่าเก็บไว้สักประมาณสัก100แพ็คแล้วก็ค่อยมาเปิดพี่ว่ามันน่าจะมีโอกาสเยอะกว่านี้นะเอ๊ะโอ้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 เฮ้ยกิมรูทโอ้โหได้โพไซดอนมาแต่ว่าไม่ได้กิมรูท <laughs> จะได้เอ้แต่เขาบอกว่ามันมี stack นี่แต่ทำไม หรือว่ามันเป็นแพ็คฟรีมันก็เลยไม่ stack ปะอันนี้คือพี่เข้าใจถูกไหมเปิดต่อโดนเหลือ7แพ็ค เฮ้ยถ้าได้กิมรูทมานี่จะดีมากเลยนะของก็โอ้โหโพไซดอนโอ้ยต้นอะไรอ่ะเมื่อกี้ต้นอะไรอ่ะต้นอะไรวะต้นพินเซนต์ทุกคน มันเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยหรือว่าพี่ได้ต้นนี้มาวะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ขอดูพรินเซนต์พรินเซนต์พรินเซนต์มีไหมนี่ปะ ใช่ไหมเฮ้ย วู้อ๋อมันคือต้นนี้ อ๋อคือเมื่อคืนนะตอนที่มันอัปเดตมาคือพี่ได้ไปปีนต้นไอ้ต้นถั่วทุกคนแล้วก็ไอ้ไปซื้อ seed pack มาประมาณสัก10แพ็คมั้งแล้วก็สุ่มไปได้ไปได้ทุกคนอ๋อมันคือต้นนี้ใช่ไหมอ๋องั้นก็เหลือไอ้กรีมเลยดิกรีมริปเปอร์กิมรูทขอกิมรูทหน่อยคลิปนี้จบดีมากเลยกิมรูทสีแพ็คท้ายโอ้โหโพไซดอน <laughs> โอ้โห โคตรสวย มันต้องงี้ดิวะ โอเคผลไม้แล้วได้มาครบแล้วเหลือแค่แพ็คไอ แพ็คเอกทุกคนที่อยู่ด้านบนเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าละกัน ประมาณนี้ทุกคนงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สวยไม่ได้ฮะ